ครับ ลูกชิ้นอยู่ไหนลูก ไปเร็ว ไปเช็ดตัวนอนลูกไป อ้าว แอบอยู่ในนี้เองเหรอครับ ไปเร็ว ไปชิ้นไปขึ้นนอนได้แล้วครับ ครับ ขึ้นข้างบนได้แล้วลูกสองทุ่มแล้วครับ สองทุ่มแล้วลูกครับ ไป ไปตามแม่มาลูกมา ไม่ไปแล้วลูก ดึกแล้วครับ ขึ้นนอนได้แล้วลูกไป ตามแม่มาเร็วเมียวเมียว ไป เร็ว มืดแล้วหนูจะไปไหนหืม ไป ตามมา เก่งมากครับ แม่ปิดไฟแล้วนะ ไปลูกไป อือหือ อ่ะแวะกินน้ำก่อน เดี๋ยวค่อยขึ้นข้างบน เก่งมากครับ ชิ้นเก่งมากครับ กินเยอะๆเลยนะลูก จะได้แข็งแรงนะครับ อืม เก่งมากครับ ชิ้นเก่งมากครับ ดู ไป ไป ไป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  ครับ อ้าวไป ขึ้นชั้นบนกันครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ อ้าวลงมาอีกแล้ว ไปแล้วนะ แม่ไม่รอแล้วนะ เมียวเมียว